สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานลงคลิปคลิปหนึ่งไป ซึ่งบอกว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าเว็บนั้นดันปิดทำการไปแล้วนะคะ ซึ่งต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่เพิ่งสมัครไปนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวิธีถอนบิตคอยน์นะคะ จากเว็บเว็บหนึ่งที่มินิมันนี่เคยแนะนำไปแล้วนะคะ ถ้าสนใจจะสมัครหรือทำหาบิตคอยน์จากเว็บนี้นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ที่มินิมันนี่แนบไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เป็นลิงก์ YouTube สอนทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีถอนกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย การถอนขั้นต่ำเข้า FaucetPay นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็น หนึ่งหมื่น ซาโตชินะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่น ซาโตชิ แล้วมันก็จะมีปุ่มแบบคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้ เป็นปุ่ม withdraw นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราถอนครั้งแรกอะ หนึ่งหมื่น ไปแล้ว ครั้งที่สองอะค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนเงื่อนไขก็คือไม่จำเป็นต้องเป็น หนึ่งหมื่น แล้ว ขั้นต่ำจะแค่ สามพัน แล้วก็ถอนได้แล้วนะคะ ให้เรามาที่ปุ่ม withdraw นะคะ สมมุติว่าเราถอนครั้งแรกไปแล้ว หนึ่งหมื่น แล้ว ครั้งที่สองเนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่ สามพัน นะคะ สมมุตินะคะ แล้วเราต้องการจะถอนแล้วก็กดเข้ามาที่ withdraw ข้างล่างเลยนะคะ แล้วให้เราถอนเข้า FaucetPay นะคะ เป็นวิธีถอนที่แอดแนะนำที่สุดนะคะกดเข้ามานะคะ ก็มันอันนี้แอดไม่มีนะคะ มันก็เลยขึ้น error นะคะ มันก็เขียนบอกไว้ว่าขั้นต่ำเนี่ยคือ สามพัน ซาโตชินะคะ ซึ่งไม่ได้มากถึง หนึ่งหมื่น ซาโตชิเหมือนครั้งแรกที่เราทำแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆค่ะ ที่แอดมาอัปเดตกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตอนนั้นที่แอดถอนรอบที่สองไปนะคะ มันจะไม่มีปุ่ม withdraw ขึ้นตรงนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นว่าปุ่ม withdraw ไม่ขึ้นเนี่ย ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าให้มาที่ตรงนี้ได้เลย ถ้าเราจะถอนเข้าอะไรเนี่ย กระเป๋าไหนที่เราแอดไว้นะคะ ก็กดเลือกเลย แต่แนะนำเป็น FaucetPay อันแรกนะคะ วิธีถอนก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่กดถอนแล้วก็มันจะขึ้นวันไว้นะคะว่าเนี่ยเราถอนวันที่เท่าไหร่แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่ามันจะเข้าของเราเนี่ยประมาณวันที่เท่าไหร่ก็คือซึ่งเป็นเวลาประมาณสามวันนะคะ อัปเดตก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับใครสนใจสมัครหรือว่าดูวิธีก่อนก็แอดแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ